สวัสดีครับ อยู่กับผมศักรินทร์บักขามเปียกแล้วก็วุธกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
วันนี้ฝนตกครับพี่น้องโอ้ยตกปล่อยๆเมื่อคืนตกบักย่างแห้งอ่ะ คาดว่า ปลาจะลงต้อนลงดีนะครับพวกเฮาสิ
ไม่ลอยนะ
ไม่ลอยแล้ว
ไม่ลอย
บอกเจ้าของแล้วเมื่อเช้านี้ว่า จะพยายามต้อนยามหลีนะ
พยายามของแท้
ยามของแท้ครับไม่ได้ไปลักนะครับ ไม่ได้ไปลัก ไม่ได้ไป ไปลอย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศนะครับว่า
ขออนุญาตแล้วนะครับ
ครับขออนุญาต ว่าดีโล่งร้ายโล่งหน่อยนะครับเขากับยังมันหูนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าแล้วฝนยังตกอยู่เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าพวกเรา จะสามารถนำปลา ขึ้นมาทำกินได้ไหมนะครับ <laughs> มันสิมีบ่ <laughs> ตอนละโอเคครับ ครับบรรยากาศทุ่งนานะครับกับวุธกาฬสินธุ์
ครับ
ช่วงยามดียามจอด ของผู้ใดปะ รักซะเป็นหยังนะโอ้
วันนี้ไม่ได้มาหลอยนะ
ของเพิ่นของเพิ่นอันนี้ของเพิ่น
มาของแท้
ทุ่งนาเขียวขจีพี่น้องเอ้ยคุณนะ
ขออนุญาตแล้ว
ขออนุญาตนะครับใช่ไหม
ครับ
ขออนุญาตเจ้าของนาแล้วเจ้าของหลีเจ้าของต้อนแล้ว
ครับ ก็หลอยเป็นบาง
บางวัน
<laughs> บางอัน
โอ้ลอยเป็นบางอัน
ครับ ครับ <laughs>
<laughs> โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยคุณนะ
เดี๋ยวไปเบื้องป่านะครับ ก็จะได้ ปลาเยอะไหม นะครับ
ตอบก่อนเขาเลยโอ้ปลาคอสองตัวตามตัวได้
ครับ อันนี้จะได้ปลาอะไร นะครับ ปลารดก็มีนะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ ปลารสก็มี
ครับ
ปลาคอปลาเข็งก็มี หลายแน่แต่กระปู
ครับ
จักมาแต่ไสหลายคัก
อัน นี้เฮ็ดเองป่นบ่ครับ
ปนหมู่บ้านเขาปนอ่ะดิ วันเมื่อก่อนนี่เขาไปลอยปลาขอนเขากับปนอ่ะดิ
เนาะ
ย่างเกลือมะไปตำบักทั่ว
ย่างเนาะ
เนาะ
ปิ้ง
ปิ้ง
ครับแบบตำซั่วนะครับ
ตำบักทั่วก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย โอ้หนทางสิไปคือไก่ที่เนาะบัดนี้ ขี่มอไซค์ลงมาคือเก่าบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันเมือน
ครับทาง
ทางมันบ่นี่ ก่อนๆนี่ขี่มอไซค์มาเป๋ซ้ายเป๋ขวาก็สิฮอดเฮือนขาบาดขา เสื้อผ้าเปื้อนเบิด
ถ้าอยากให้ไปร้อยอะไรก็แนะนำมานะใช่ไหมพระเอก
<laughs> โอ้ยถ้าให้
ให้ FC แนะนำมา
โอ้ อยากให้ไปอะไรแนะนำมานะครับ
<laughs> อยู่แนวกินนะครับ
<laughs> เนี่ยอยู่ในกินนะครับ เราลอยอยู่ลอยกิน
<laughs> บักหุ่งมันเป็นเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วละ
<chuckles>
<laughs> ลักหอดบักฮงมันมีบักหน้าบักพี่ก็คือสิเอาของเพิ่นเบิดแล้ว
ครับ
คือสั่ง
พอได้ นี่ครับ
บ่ลักหอดปลาแดกผงชูรสไปนำโลด
<chuckles>
เอาพี่น้องเนาะ
ก็เถียงนาใครไม่อยู่ก็
เอา
เก็บปลาแดกเก็บน้ำปลาแล้วดีๆนะครับ <chuckles>
<laughs> โอ้โจรคักๆตัวนี้
<chuckles>
ผมมากับโจรครับ
บ่หากินครับ
โอ้หากิน
ครับ
โอ้หากินน้ำเถียงน้ำไห้เขานี่บ่
ครับ
มันเป็นตะไปน้ำเถอะเนาะมัน
น้ำปลาผงชูรสพวกนี้ครับเก็บไว้ดี
อันตรายเด้
<chuckles>
อยู่กับวุฒิศิลป์นี่เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอีดีไหม
<chuckles> คือว่าเราทำมาหากินเนาะครับ บ่คือเราไปหาปลาจั่งซี้เราเห็นน้ำปูน้ำปลาเราก็
ไปใส่ซอยเพิ่น
ก็มันเป็นเครื่องปรุงครับ
โอ้
มันต้องได้ใช้
นายเด้บัด
<chuckles>
<laughs> เฮ็ดแนวนี้บ่เกิน 3-4 คลิปดอกติดคุก
ครับ
ลักน้ำปลาน้ำมันหมู
<chuckles>
โอ้บ่คงก็สิได้ลักเมื่ออีกเด้อนี่
<chuckles>
เหลือ3หน่วยนะอาจารย์
โอ้เดี๋ยวเอาไปตำเนาะ
เอาไปตำเลยนี่เหลือ3หน่วย
ครับ
มะละกอฮอลแลนด์ครับ
เนื้อหลาย
เนื้อลายบ่มีในไหมพี่น้อง
ครับ หลายเม็ด
ไฟเม็ด กินหน่วยสุกมันเหมือนนั้นไหม
ครับ
แซ่บขนาด
ข้าวก็งามนะครับ
บรรยากาศครับสวย
ครับ
เป็นเม็ดแล้วครับแต่ว่ายังเป็นอ่อนๆเขาเกิดใหม่ มันจะเป็นเม็ด
คือว่านี่ก็ไปลอยตกปลาเนาะครับ
วันก็ไปลอยตกปลา
<chuckles>
ครับเดี๋ยวคอยดูกันครับว่า หอดบังลีเฮาจังสีไทยมั้งครับพี่น้อง
ครับผม
มาโอ้ย
หือ หือ
อะไรไม่รู้ลกแกกลกแกกเมื่อกี้เนี่ย ยกขาสูงๆอ่ะมาไม่มีอะไรหรอก กระชินยัน
อืม
หกคักพี่น้องเอ้ยฝนตกมาเป็นตะยานอิหยังก็ได้หอดละเขาล่มแถวนี้ ว่านี่เกี่ยวอยู่ล่มทาละ ว่ามีเห็ดปวกว่าเนาะ จันวุฒ
เห็ดปวก บรรยากาศดีนะครับ
น้ำบ่ค่อยไหลปานใดวะพี่วุฒ
ฝนตกรินๆนะครับ
ฝนตกดินหอมกลิ่นดิน
ไอ้ฝน <chuckles>
<laughs> กินไอ้ฝนวะ โอ้เป็นคนมันลอยยามของเฮาก่อนน่ะบ่นี่
น้ำมันไม่ไหล น้ำไม่ไหล
ยกมือเลย เซ็ตเขาอีกแล้วบ่ โอ้
มีกระปู
เขามาเอาละมันมีกระปูตัวเดียวหนึ่งไหม ว้าย สองตัวกระปู หมอกกอก พดออก ว่าฝนคือจังตกอันนี้อยู่ได้เมื่อคืน เฮามาสิได้กินมันนะ
นี่คือปลาอะไรครับ ไม่ใช่ไหม ปลาตัวเดียว โอ้ โอ้
ปลาเข็งสองสามตัวหนึ่ง สอนเอา คุออกในติ
ไม่ได้ตัวนี้
ปลาคอ
ปลาซิวเอาไหม
ปลาซิวไม่เอาดอกพี่
เต็มเลยครับ
ปลาเข็งสองสามตัวนี้ปลาคอน้อยตัวหนึงอยู่นี่ กระปูมันนะสอนเอาหมดเนาะ สั่นแน่เด้อพี่น้องเอ้ยกล้องเอ้ยจับซอยกัน ทั้งจับทั้งถ่ายเอ้า กระปูกระปู98วันนี้อย่าลืมเด้อ98กระปู98หลายคัก
โอเค
น้ำมึงโอ้ย มันสิได้ปิ้งปลาเข็งแล้วกับปลาคอตำมันนี่ ปิ้งกระปูจ้ำกระดองมันเนาะ
ของ
บ่หมานบ่หมานเนาะมื้อนี้ น้ำบ่ลงบ่
แม่น้ำมันลง น้ำยังไม่แรง
เราได้ตูนให้ได้บ่นะ เอาเทิงถุงเทิงอันนี้มาใส่เอาอย่างดี ถุงแยงว่าฝนตกแห้งเมื่อคืน
ครับ
ว่ามันสิลง โบเบะ
ผิดพลาดนะครับ ผิดพลาด
ผิดพลาดผิดพลาด
ขออภัยนำนะครับ
ขออภัยน้ำเด้อครับพี่น้อง
ได้ไปบ่หลาย <laughs> ลืมซื้อมาให้ครับ
ลืมซื้อมาปล่อย
<laughs>
พูดว่าลืมซื้อมาปล่อยเพิ่น
บ่ได้ไปตลาดนะครับ
ตัวนี้ก็บ่กล้าเอาของเพิ่นดอก <laughs> ย่านขึ้นเฮือนพยาบาลนะ ข้างๆกันได้นี่
บ่ได้ไปตลาดมันก็ได้ตัวน้อยครับ
<laughs> ชื่อว่าจังซาน
<laughs> ของแท้นะครับ อันนี้ ของแท้นะครับ บ่ได้ซื้อนะครับ
ของแท้มั้งชมผลงานนะครับ
ของแท้
นี่ละพอได้ปิ้งได้ ย่าง กับข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
ครับ
เป็นกำลังใจให้กัน
ครับผม
อยู่ต่อไป
ฝากผลงานฝาก คลิปนำนะครับเนาะ
คลิปตกปลาน้ำแน่ คลิป ร้อยตอกร้อยตรง
ครับ
ร้อยยามปลาคงปลาขอน
ถ้าอยากเบิ่งคลิป ร้อยอิหยังก็ติดต่อทางพระเอกมาเลยครับ อยากให้
ครับผม
เป็นกำลังใจให้พี่น้องนำนะครับ
ฝากซอย มึงแย่งดูแลในเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผม
สู่ไปน้ำกันครับ
ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ได้ร้อยนะครับ คันร้อยนี่สิได้หลายอยู่บ่จักนี่บ่ได้ร้อยไหม บอกเพิ่นเมื่อเช้าเย่
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
มื้อเช้าสิไปยาม ตอนยามลีเด้อไปแม่เพิ่นว่า
ครับ
คันแม่นว่าร้อยมาซื่อนี่นะนายสิบ่ต้องบอกเรามันคือสิมานอยู่ดอก
ครับ
เฮ้ย ท้อ กินซัมมี่ครับผม จ้ะสำหรับคลิปนี้ผมกับวุฒิกาฬสินธุ์นะครับ แล้วศักรินทร์บักขามเปียกนะครับ
ครับ
ขออนุญาตบ๊ายบายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ